บรรดาสสมณเณรทั้งหลาย บรรดาท่านพุทธบริษัท เวลานี้เป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาครึ่งเศษ ก็มาคุยกันทั้งเรื่องวิธีปฏิบัติพระกรรมฐาน แต่ว่าการพูดตอนนี้ไม่มีเจตนา จะให้ทุกท่านที่มีความง่วงแล้วต้องทนง่วงต่อไป เพราะว่าเจตนามีว่าถ้าขณะใดที่กำลังนอนอยู่ ฟังเสียงพระธรรมคำสั่งสอนอันเป็นคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมครู ฟังไปฟังไปจิตจิตจับใจจิตใจจับอยู่ในเสียงธรรม แล้วก็เคลิ้มหลับไปเขาถือว่าจะทรงฌานในธรรมนั้นตลอดเวลาตื่น ถือว่าเป็นผลกำไร ธรรมะที่จะพูดในระยะนี้ก็จะขอเตือนบรรดาท่านพุทธบริษัทและบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย ว่าการที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ในอุทุมปริกาสูตร ส่วนใดที่องค์สมเด็จพระจอมไตรทรงตรัสว่าเป็นอุปกิเลส ส่วนนั้นขอทุกท่านโปรดรับทราบ พยายามละให้เด็ดขาด ความจริงในฐานะที่เรายังเป็นปุถุชนคนธรรมดา จะละทันทีทันใดนั้นไม่ได้ค่อยๆละไป ส่วนใดที่ละได้ง่ายพยายามละก่อน และพยายามละให้หมดไปเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตร จะได้ทำใจให้บริสุทธิ์ ส่วนใดที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากล่าวว่าส่วนนี้เป็นสะเก็ดความดีที่พระองค์ทรงสอน ต้องรักษาสะเก็ดไว้ให้มั่นคง ส่วนใดที่เป็นกระพี้ก็ดีขอโทษส่วนใดที่เป็นเปลือกก็ดีเป็นกระพี้ก็ดีเป็นแก่นก็ดี ต้องรักษาให้ทรงตัว สำหรับส่วนที่เป็นสะเก็ดมีมากหลายสิบข้อด้วยกันผมก็ไม่สามารถจะนำมากล่าวที่นี้ได้เพราะเวลาจำกัด ขอท่านทั้งหลายจงไปดูในอุทุมพริกาสูตร หรือเทปที่อธิบายในอุทุมพริกาสูตรนั้นมีครบถ้วนอยู่แล้ว ด้านเปลือกมีความสำคัญมากแต่ว่าถ้าสะเก็ดไม่ทรงตัว รักษาสะเก็ดไม่ได้เปลือกแล้วก็รักษาไม่ได้เช่นเดียวกันต้องรักษาสะเก็ดให้ได้ สำหรับเปลือกนั้นสมเด็จพระพักวันทรงตรัสถึงยามสี่ และสังวรสี่คำว่าสังวรระวังและสำรวม แต่นั่นท่านทรงตรัสกับนิโครธปริพาชกที่เป็นหัวหน้าคณะสอนลูกศิษย์ เป็นเจ้าสำนัก สำหรับเราเราพุทธบริษัทก็ต้องใช้ศีลฆราวาสอย่างน้อยที่สุดมีศีลห้าบวกกรรมบถสิบ คือหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์สองไม่ลักทรัพย์ สามไม่ประพฤติผิดในกาม สี่ไม่ดื่มสุราเมรัย ห้าไม่พูดปด หกไม่พูดคำหยาบใช้แต่วาจาไพเราะ แล้วก็เจ็ดใช้วาจาที่เป็นประโยชน์คือไม่ทำให้เขาแตกร้าวกันไม่นินทาชาวบ้าน ไม่เสียดสีชาวบ้านไม่เสียดสีคนอื่น แล้วก็แปดใช้ อาจจะเป็นเก้านะ ใช้วาจาเฉพาะเป็นวาจาที่เป็นประโยชน์ แล้วก็ด้านจิตใจ เราจะไม่เพ่งเล็งโลก นั่นก็หมายความเห็นว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความทุกข์ไม่น่าอยู่ เทวโลกและพรหมโลกเป็นสุขชั่วคราวก็ไม่น่าอยู่เหมือนกัน จิตใจเราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน และก็อารมณ์ใจของเรานั้นไม่คิดประทุษร้ายบุคคลอื่นไม่หาทางกลั่นแกล้งไม่หาทางทำร้ายเขา ทำใจให้แช่มชื่นมีความเมตตาปราณีเข้ามาแทน แล้วก็ทำความเห็นให้ถูกตามที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน การทำความเห็นให้ถูกก็หมายความวันหนึ่งเราจะเลาะสะเก็ดออกจากใจสะเก็ดของความเลว รักษาสะเก็ดของความดีเข้าไว้ โดยการที่สองจะทรงเปลือกของความดีให้ทรงตัวอยู่ สำหรับด้านกระพี้ได้แก่ปุพเพนิวาสานุสติญาณจำเป็นต้องใช้เป็นปกติ แล้วแก่นก็ได้แก่ตุจุตูปปาตญาณโดยที่พิคุยานเข้มข้น ใช้ให้เป็นปกติจะมีประโยชน์ในการปฏิบัติเพื่อมรรคผลมาก อารมณ์อย่างนี้ทุกคนต้องทรงให้ได้ ถ้าทรงไม่ได้ก็หมายความเราไม่เข้าถึงความดี เพราะว่าความดีส่วนนี้จะเป็นความดีที่แต่งก็จริงแหละแต่ถ้าว่ายังเป็นความดีขั้นขั้นโลกีวิสัย ยังไม่ใช่โลกุตระถ้าพลาดแล้วก็สามารถจะลงนรกได้ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจงพากันปฏิบัติตนเพื่อหนีนรก การปฏิบัติตนเพื่อหนีนรกก็คือทำตนให้เป็นพระอริยเจ้า แต่ว่าเราจะเป็นหรือไม่เป็นนั้นไม่สำคัญอย่าเมาในความเป็นพระอริยเจ้า ถ้าเราเข้าใจว่าเราเป็นพระอริยเจ้าแล้วความดีจะเข้าไม่ถึงเรา เป็นแต่เพียงว่าพระอริยเจ้าท่านทำยังไงเราจะทำอย่างนั้น อันดับแรกให้เห็นความทุกข์ของความเกิดเสียก่อน การเกิดมานี่ไม่มีอะไรเป็นสุข สมบัติที่เราจะรับในการเวลาเกิดแล้วก็คือหนึ่งความทุกข์ทุกประการ นี่ก็หนึ่งความแก่ ความแก่คืบคลานเข้ามาหาเราทุกวันทุกเวลาทุกวินาที แก่เข้ามาหาเราไม่มีอะไรดีมันมีแต่ความทุกข์ แล้วก็บริการที่สองความป่วยไข้ไม่สบาย นับแต่วันแรกของความเกิดวันเกิดเราก็ เราก็พบกับความป่วยไข้ไม่สบายตลอดเวลา คำว่าโรคแปลว่าการเสียดแทง อาการใดที่เสียดแทงเราอาการนั้นเป็นโรคที่เป็นก็เป็นความทุกข์ แล้วก็ความป่วยไข้ไม่สบายเกิดขึ้นมันทุกข์มากไม่ทุกข์แต่เราคนเดียว ทุกข์ไปถึงคนที่สืบเนื่องกับเราที่มีความสัมพันธ์กับเราที่อยู่ร่วมกับเรา และก็ทำให้ทรัพย์สินทั้งหลาย ที่เรามีอยู่ต้องสลายตัวไป เพราะต้องรักษาโรคมันก็เป็นอาการของความทุกข์ การแสวงหาทรัพย์สินไม่ใช่ได้มาจากความสุขมาจากความทุกข์ต้องเหนื่อยยาก อาการพลัดพรากจากของรักของชอบใจก็เป็นอารมณ์ของความทุกข์ พบกับอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจก็เป็นอาการของความทุกข์ เมื่อความตายเข้ามาถึงเราก็เป็นอาการของความทุกข์ รวมความในโลกนี้ที่เราเกิดมาเราไม่พบความสุขจริง แต่เมื่อพบความทุกข์อย่างนี้เราควรจะทำยังไงก็ตั้งใจวางเฉยณอารมณ์ คิดว่ามันเกิดแล้วก็เกิดกันไป ถ้าหากว่าร่างกายตายคราวนี้เราก็จะไม่เกิดเพื่อมาหาความทุกข์อีก วิธีที่จะไม่เกิดมาหาความทุกข์ ก็ต้องอาศัยบารมีสิบประการให้มีความเข้มข้น บารมีสิบประการนั่นก็คือหนึ่งทานการให้ โอกาสที่เราจะให้มีหรือไม่มีไม่สำคัญตั้งใจให้ไว้เสมอ กำลังใจอย่างนี้จะเป็นกำลังใจตัดโลภะความโลภเป็นก้าวที่หนึ่งที่เราจะเข้าถึงนิพพาน ค่อยๆทำไปจนกว่าจะมีกำลังใจเข้มแข็ง สองศีลบารมี ศีลบารมีนี่ต้องประกอบด้วยเมตตา จะประกอบด้วยเมตตากรุณาและสันโดษ เป็นปัจจัยให้เกิดความสุขในอารมณ์เยือกเย็น สามเนกขมะบารมี เนกขมะบารมีที่เบื้องต้นต้องพยายามระงับนิวรณ์ห้าอย่าให้กำเริบ และก็ต้องพยายามทำลายสังโยชน์สิบให้ผ่านพ้นไปจากใจ แล้วก็สี่ปัญญาบารมี คิดไว้ว่าอะไรควรละอะไรควรตัดวิธีใดละด้วยอะไรตัดด้วยอะไรต้องพยายามทำใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา ห้าวิริยะบารมีการจะเข่นฆ่ากิเลสเป็นของสำคัญมาก ที่มันเกาะกายเกาะใจเรามาหลายแสนชาตินับชาติไม่ถ้วน มันก็ต้องมีอารมณ์ขวางเราก็ต้องห้ามหันต่อสู้ด้วยกำลังของความเพียรทำลายให้สิ้นไปเราจะไม่ท้อถอย แล้วก็หกขันติบารมีอันนี้ต้องมีความอดทน เพราะจิตของเรานี่มันเกลื่อนกลนไปด้วยกิเลส มันที่ต้องต่อต้านในเมื่อเราทำลายมันต้องอดทนอดกลั้นสู้จะลำบากแสนลำบากขนาดไหนก็พร้อมยอม แม้แต่ชีวิตจะสลายตัวไปแล้วก็ยอม ต้องทำกำลังใจเช่นเดียวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในวันที่บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ วันนั้นสมเด็จพระพุทธมารทรงตัดสินใจ ว่าเราจะนั่งตรงนี้ถ้าหากว่าไม่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดเนื้อจะเหือดแห้งไปก็ตามทีเราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้จะตายก็ช่าง ต้องตัดสินใจสู้กับกิเลสอย่างนี้ นมาสัจจะบารมีเราตั้งใจบวชก็ดีปฏิบัติก็ดีเพื่อหวังพระนิพพาน ทางใดที่ทำไปเพื่อพระนิพพานทางนั้นจะทรงกำลังใจไว้ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง อธิษฐานบารมีการทรงอารมณ์ว่าความดีนี้เราทำเพื่อการไม่เกิด นั่นหมายถึงว่าการไปนิพพาน เราจะตั้งกำลังใจไม่หวาดหวั่นต่ออุปสรรคใดๆที่เข้ามาขัดขวางจะทรงกำลังไว้ไม่ท้อถอย เก้าเมตตาบารมีบารมีนี้ทำจิตใจให้เยือกเย็นเป็นที่รักของบุคคลทั้งหลาย ยิ้มแย้มแจ่มใสไว้เป็นปกติ หน้าของเรามีความสำคัญมาก คือเราจะตัดความโกรธแต่ว่าจะส่งความรักหรือสร้างความรักให้สูงขึ้น อารมณ์ที่จะมีเสน่ห์ด้วยกำลังของเมตตาก็คืออารมณ์ยิ้ม ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติถึงแม้ว่าบางขณะเราจะไม่ชอบใจ ก็อดกลั้นกำลังใจว่าเราจะยิ้มได้ในขณะที่เราไม่พอใจ ไม่ช้ากำลังใจที่เราร้อนจะเยือกเย็นลงเป็นการทำลายโทสะไปในตัวเสร็จ แล้วก็สิบอุเบกขาบารมีอาการใดที่เป็นที่ไม่ชอบใจของเราเราจะไม่แสดงออกนอกหน้า ถ้ายังตัดไม่ได้จะคงกำลังใจไว้ สำหรับอุเบกขาบารมีนี่ใช้คนใช้เป็นสังขารุเบกขาญาณด้วย คือว่าในขณะที่ร่างกายของเราทรุดโทรมลงไปก็ดี กระทบกระทั่งกับโรคภัยไข้เจ็บก็ดีพบกับความแก่ก็ดีจะพบกับความตายก็ดี ทำกำลังใจวางเฉยถือว่าเป็นหน้าที่ของมัน ร่างกายมันเกิดแล้วก็ต้องแก่ทั้งนี้ไม่ได้ แล้วก็ต้องมีความป่วยไข้ไม่สบาย มีการกระทบกระทั่งกับอารมณ์ที่ไม่ชอบใจ จะต้องพลัดพรากจากของรักของใจจนเนื้อก็มีความตายเป็นในที่สุด ในเมื่อเป็นอย่างนี้มันจะเป็นยังไงก็เป็นหน้าที่ของมัน แต่สำหรับกำลังใจเรานั้นคิดไว้เสมอว่าถ้าเองพังเมื่อไหร่ฉันไปนิพพานเมื่อนั้น เท่านี้กำลังใจของเราก็จะมีความสุข เป็นนั้นว่าบารมีทั้งสิบรายการนี้ของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ทรงอารมณ์ไว้ให้เป็นปกติ ต่อไปก็มาปรารภเรื่องอารมณ์ของพระอริยเจ้า ถ้าบารมีนี้ยังอ่อนอยู่ก็สามารถจะเป็นพระพระอริยเจ้าได้สองขั้น คือพระโสดาบันกับพระสกิทาคามี ถ้าบารมีนี้มีความเข้มข้นปานกลางก็สามารถจะเป็นพระอนาคามีได้ ถ้าบารมีนี้เข้มข้นถึงที่สุดบารมีหมายถึงกำลังใจ มีกำลังใจเต็มถึงที่สุดก็สามารถจะเป็นพระอรหันต์ได้ แต่นี้ไปก็มาดูอารมณ์ของพระโสดาบัน ถ้าเรามีความการปฏิบัติเบื้องต้นดีพอสมควร ตั้งแต่สะเก็ด เปลือกกระพี้แก่นทรงตัวได้แล้ว ต้องใช้กำลังปุพเพนิวาสานุสติญาณคือระลึกชาติให้มากที่สุด เป็นการทบทวนความทุกข์และความสุขในชาติก่อน ที่เราเกิดมาแล้วเราเห็นว่าทุกชาติที่เราเกิดมาเราไม่เคยพบกับความสุขเลย และจุตูปปาติญาณก็ดูคนและสัตว์ทั้งหลาย ว่าก่อนจะเกิดเข้ามาจากไหนตายแล้วไปไหน จะพบทั้งความสุขและความทุกข์มันจะได้เป็นครูของเรา ใช้กำลังสำเร็จการที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสรรเสริญให้มากเพื่อเป็นการช่วยในการตัดกิเลส จะตัดได้หรือไม่ได้ก็ช่างทำไปจิตก็สบาย ขอเตือนไว้ว่าจะหลงคำว่าเป็นพระอริยเจ้า ตอนนี้ก็มาดูอารมณ์ของพระโสดาบัน อารมณ์ของพระโสดาบันพระโสดาบันจริงๆที่ท่านเป็นพระโสดาบันแล้วท่านทรงอารมณ์อย่างนี้คือหนึ่ง มีความรู้สึกว่าชีวิตนี้จะต้องตาย สองมีความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์มั่นคง แล้วก็ไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลง ไม่ปรามาสในพระไตรสรณาคมแม้แต่พูดเล่นๆสามมีศีลห้าบริสุทธิ์สำหรับฆราวาส พระเณรต้องรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์ และก็สี่จิตมุ่งอย่างเดียวจุดเดียวคือพระนิพพาน ถ้าทรงอารมณ์ของพระโสดาบันได้บาปอกุศลทั้งหมด ที่ทำมาแล้วในกาลก่อนจะไม่สามารถทำให้เราลงอบายภูมิได้เลย เป็นว่าเราอย่าขาดจากบาปอกุศลอย่าขาดจากอบายภูมิอบายภูมิทั้งหมด การเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉานจะไม่มีสำหรับเรา ฉะนั้นขอท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาปฏิบัติพระกรรมฐาน เมื่ออยู่ที่นี่ก็ดีไปที่บ้านก็ดี ให้พยายามรักษากำลังความดีที่ทำไว้ได้คือมโนมยิทธิ และก็ศึกษาในอุทุมปริกาสูตรมีคัดเศษอยู่จุดคัดเศษพร้อมมูล จนกระทั่งถึงขั้นเป็นพระอริยเจ้า ฟังไว้เรื่อยๆไม่ยำบ้างก็ฟังไว้จะสะกิดใจทีละน้อยละน้อย ถึงแม้ว่าเราจะเป็นพระอริยเจ้าขั้นพระโสดาบันไม่ได้อย่างน้อยที่สุด เราก็ดึงเอาสมบัติของพระโสดาบันมาไว้กับเรา ดีไม่ดีเราก็สามารถจะพ้นอบายภูมิได้อย่างเด็ดขาด สำหรับพระโสดาบันในบรรดาท่านพุทธบริษัทเป็นของไม่ยากจริงๆขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงสังเกตดูฆราวาสสมัยพระพุทธเจ้า อย่างท่านวิสาขามหาอุบาสิกา ท่านเป็นพระโสดาบันตั้งแต่อายุเจ็ดปี ท่านก็มีสภาพเป็นปกติพออายุสิบหกปีท่านก็แต่งงาน ยังไม่ถึงกับตัดสกายทิฏฐิได้เด็ดขาดเป็นเพียงว่ามีความรู้สึกว่าชีวิตนี้มันต้องตาย ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าพระโสดาบันก็ดีพระสกิทาคามีก็ดี มีปัญญาเล็กน้อยแล้วมีสมาธิเล็กเล็กน้อยแต่ว่ามีศีลบริสุทธิ์ และสำหรับบุคคลที่มีความมั่นคง ในพระไตรสรณาคมเป็นพระโสดาบันก็ตัวอย่างท่านสุปปพุทธโกธิ ท่านสุปปพุทธโกธิที่ท่านไม่สงสัยในคุณพระไตรสรณาคมจริงๆเคารพจริงๆมีความมั่นคงมาก ตอนที่ท่านจะเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคจะรายงานความเป็นพระโสดาบันของท่าน พระอินทร์มาทดลองบอกว่าสุปปพุทธะเธอเป็นขอทาน เธอเป็นคนจนและก็เป็นโรคเรื้อนถ้าเธอพูดอย่างนี้ แม้จะไม่ตั้งใจก็ไม่เป็นไร นั่นก็คือว่า คิดไว้เธอพูดเฉยๆไม่ตั้งใจก็ได้คือหนึ่งพระพุทธเจ้าไม่ใช่พระพุทธเจ้า พระธรรมไม่ใช่พระธรรมพระสงฆ์ไม่ใช่พระสงฆ์ ถ้าพอเธอพูดเพียงสามคำแม้จะไม่ตั้งใจเราจะบันดาลให้เธอหายจากโรคเรื้อน จะบันดาลร่างกายให้สวยสดงามสมบูรณ์แบบและจะให้เป็นมหาเศรษฐี ท่านสุปาพุทธะชี้หน้าพระอินทร์ว่าพระอินทร์ถอยจงถอยไป หาว่าเราจนแล้วเราจนแต่ทรัพย์สมบัติที่เป็นโลกีวิสัยแต่อริยทรัพย์ของเราสมบูรณ์แบบ นี่ความมั่นคงในพระไตรสรณาคมต้องเป็นอย่างนี้ ต้องมีกำลังใจมั่นคงจริงๆขึ้นชื่อว่าพระไตรสรณาคมคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เราจะไม่ปรามาส แต่ก็จงอย่าเลี้ยงนักบวชเลว ที่ไม่เคารพองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ให้ดูตัวอย่างพระอริยเจ้าที่เป็น ฆราวาสในเมืองโกสัมพี เมื่อท่านนั้นหลายเหล่านั้นดื้อด้านต่อถ้อยคำขององค์สมเด็จพระชินสีห์ พระพุทธเจ้าทรงหลีกไป บรรดาพระอริยเจ้าทั้งหลายที่เป็นฆราวาสไม่ยอมใส่บาตรให้พระผู้นั้นกินทั้งหมด พระผู้นั้นก็อดจะได้กินเฉพาะคนที่เป็นปุถุชนเท่านั้น ก็รวมความว่าพระอริยเจ้าแม้จะเคารพพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ก็จริงแหละแต่ถ้าว่า จะไม่สนับสนุนคนเลวหรือพระเลว พระเลวหรือว่าคนเลวสำหรับคนเลวก็ช่างเขาเราไม่ได้เลี้ยง พระพระดีพระเลวนี่ฆราวาสเลี้ยง คนเว้นพระเลวจะพระองค์ไหนคัดค้านคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา พระพุทธเจ้าบอกมีอย่างนี้เขาบอกไม่มี จะต้องทำได้อย่างนั้นเขาบอกทำไม่ได้ สิ่งนี้เขาบอกว่าพระพุทธเจ้าตรัสเอาไว้ที่พระอรหันต์ยืนยันรับรองอย่างพระไตรปิฎก เขาบอกว่าพระไตรปิฎกนี่เขียนขึ้นมาเองภายหลัง ท่านนักบวชประเภทนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านไม่ควรจะให้กินอะไรเสียเลย เพราะก็มุ่งมา่ปรารถนาทำลายความดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้สลายไปจากโลก นี่ก็รวมความว่าบรรดาท่านพุทธบริษัทอันดับแรกก็เตือนกัน ว่าอย่างน้อยเราจะย่ำเท้าตามพระโสดาบัน พระโสดาบันมีจริยาอย่างไงเราจะทำอย่างนั้น เราจะได้เป็นพระโสดาบันหรือไม่เป็นนั่นไม่สำคัญ แล้วก็จงอย่าเมามันเข้าใจว่าเราเป็นพระโสดาบัน จงคิดไว้เสมอว่าถ้ายังไม่ตาย หรือว่าตายแล้วจะยังไม่ถึงพระนิพพานเพียงใดคำว่าพอดีพอที หรือว่าดีแล้วสำหรับเราต้องไม่มีกับเรา เตือนใจตามขั้นคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอัตนาโจทยตานัง ซึ่งแปลว่าจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดตนเองไว้เสมอ มองดูว่าเราอารมณ์มันชั่วตรงไหนบ้าง พยายามริดรอนความชั่วที่ตัวมีอยู่ให้สลายไปนี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ควรจะทำอย่างนี้ ถ้ากำลังใจของเราดีขึ้นจะก้าวเข้าไปสู่พระสกิทาคามี มันก็หมายความว่าความโลภลดตัวลง การดิ้นรนเพื่อความร่ำรวยลดตัวลงมีจาคานุสติกรรมฐานมีความมั่นคงยิ่งขึ้น จาคานุสติกรรมฐานมาจากจิตคิดอยากจะให้ทานมากกว่าการตะเกียกตะกายโลภในทรัพย์สิน อย่างนี้แปลลมของพระสกิทาคามี และก็บรรเทาความโกรธความโกรธของพระสกิทาคามียังมีอยู่ แต่โกรธเบาโกรธช้าหายเร็วให้อภัยเร็ว สำหรับด้านความหลงนั้นพระสกิทาคามีตัดลดความหลงลงไปมาก คิดมีความเข้าใจในคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ว่าชีวิตของเรามีความไม่เที่ยง ชีวิตของเราเป็นความทุกข์มันตายเป็นที่สุด และก็ร่างกายประเภทนี้ชีวิตประเภทนี้จะไม่มีสำหรับเรา ที่คิดไว้อย่างเดียวว่าตายเมื่อไรขอไปนิพพานเมื่อนั้นอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน พูดไปมันก็จะนานเกินไปสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่ฟังเวลาดึกๆวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคล สมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชน ผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี